สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆนะ เพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube เบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้บัดจิตฮะก็ไปเวียกมาพี่น้องเอ้ย ไปเวียกมาเบิดมื้อพี่น้อง คาเวียกมื้อนี้บ่มีเวลาที่จะไปเยี่ยมเยียม บ่มีเวลาที่จะไปเยี่ยมเยือนพี่ๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่พี่บุ๋มเนาะพี่บุ๋มเพิ่นไลฟ์สดก็จะบ่มีเวลาไปหาเพิ่นพี่น้อง บ่มีเวลาไปทักทายสวัสดี มีน้อยเดียวนะทักทายสองสามบาทแล้วก็ได้ออกไปเวียกพี่น้อง เพราะว่าเวียกบ่จิตหลายแฮงมันยุ่งเวียกหลายมัน เฮ็ดธุระเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาเฮ็ดคลิปทักทายสบายดีพี่ๆเพื่อนๆนะ ชาว YouTube เบิดสุขุสุคนยามแลงคือเก่าพี่น้อง ยามแลงคือเก่าอยู่ที่คอกเป็ดคอกไก่แหละพี่น้องเอ้ย คอนเทนต์หลัก <laughs> คอนเทนต์หลักก็คืออยู่คอกเป็ดคอกไก่พี่น้อง ยามแลง บรรยากาศยามแลงคือเก่านะพี่น้องนะ ทักทายสบายดีเด้อพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนทุกผู้ทุกคน พี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านทุกๆคน วันนี้วันจิตมา แต่เวียกนี่พี่น้องฮักก็มาแต่เวียกเลย มาแต่เวียกแล้วก็นอนเหยียดนิดนึงนอนพักผ่อนนิดนึงแล้วก็ออกมาเกิดเป็ด เวียกหลายพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาที่จะไปเยี่ยมเยือนพี่ๆเลยเนาะ จากว่าพี่บุ๋มเพิ่นไลฟ์สดในตอนช่วงเที่ยงๆก็บ่มีเวลาเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นเลยมื้อนี้ ค่ำมาแล้วพี่น้องตอนนี้ นะต้องค่ำเนี่ยก็มาแต่เวียกพี่น้องเอ้ยเมื่อยหลายมันเมื่อยหลายเมื่อยเมื่อย เมื่อยสุดๆเลย จะได้ก็ฝาก ขอโทษพี่บุ๋มนะพี่บุ๋มเด้อบ่จิตบ่ได้ไปลินบ่ได้ไปเยี่ยมเยียนมัน จะไปหน่อยหนึ่งนะทักทายสองสามบาทแล้วก็ออกมา เวียกของบ่จิตต่อนะ มันมีเก็บภาพบรรยากาศยามแลงคือเก่ามา ทักทายสบายดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกๆทุกทุกๆท่านนะ ตอนนี้จะเป็นเวลาประมาณหกโมงแล้วพี่น้อง หกโมงแลงแล้วตอนนี้ หกโมงแลงแล้ว มืดแล้วพี่น้อง ตะเวนตกดินเลยเด้ ตะเวนตกดินแล้วก็กลับมาฮอดหอพัก ไปเวียกมาเบิดมือ ไปเวียกมาเบิดมือพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับเวียกก็เลยบ่มีเวลา ไปเยี่ยมเยียนพี่ๆนะ เป็นภาพบรรยากาศยามแลงใหม่พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องบ่ ยามแลงคือเก่า ยามแลงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ที่นายบัจิตจะไปซื้อเลขพี่น้อง เลขออกเยอะมั้ยนี่พี่น้องเอ้ยบ้านบัจิตเลขออก หรือว่าหวยออกทุกๆวันจันทร์กับวันพฤหัสครับพี่น้อง วันนี้ก็เลขออกอีกพฤหัส <laughs> ไปซื้ออีกพี่น้อง ซื้อคือเก่าตามภาษาคนมักลินหวยนะพี่น้องนะ คนมักเสี่ยงดวงคือบัจิต ก็ซื้อให้แล้วพี่น้อง แต่ก็ซื้อบ่หลายดอกพี่น้องซื้อเล็กๆน้อยๆพอได้หัวรุ่น พอได้รุ่นเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ได้ รุ่นเล็กๆน้อยๆเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็ได้เมื่อยเมื่อยเลย ฟังเสียงลมหายใจก็ฮู้บ่พี่น้อง เสียงบ่จิตเมื่อยแห้งหลายมื้อนี้เมื่อยแห้งหลาย ขอโทษขออภัยพี่ๆเด้อที่บ่ได้ไปหา โดยเฉพาะพี่บุ๋ม <laughs> ขอโทษด้วยพี่บุ๋มเด้อบ่ได้ไปหามื้อนี้ บ่ได้ไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจอยู่ที่ช่องเพิ่นเนาะเพิ่นไลฟ์สดเด้ วันนี้ก็บัจิตจะขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ได้พี่น้องเด้อ จีน่าบัจิตจะออกไปซื้อของกินก่อนซื้อกับข้าวก่อนพี่น้อง กับข้าวก่อนซื้ออ่าข้าวซื้ออะไรก่อนพี่น้องแล้วกลับมา จีน่ามาซื้อมืดพี่น้องแล้วเขาจะปิดห้านปะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบัจิตขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้องบ๊ายบาย